สวัสดีครับผู้กล้าแห่งสมุทรปราการ สวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและหัวใจเด็ดเดี่ยว ครับวันนี้เป็นวันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่คนเสื้อแดงได้ผ่านบทพิสูจน์ ได้ผ่านถนนอันคดเคี้ยวนะครับและขรุขระก่อนที่เราจะเดินออกสู่ถนนใหญ่ ก่อนที่จะมีการอภิวัตสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีสำนวนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมว่าไว้ว่า ผู้ดีเดินตรอกที่คอกเดินถนน นะครับพี่น้อง สำนวนนี้มีความหมายว่าอย่างไร มีความหมายว่า ถนนนั้นต้องมีไว้ให้ผู้ดีเดิน และที่ครอกไพร่ทั้งหลายจะต้องเข้าไปอยู่ในตรอกซอกซอยนะครับอันนั้นคือสำนวนและความหมายเมื่อสมัยที่ประเทศไทยยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตย สยามยังไม่ได้อภิวัต สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่วันนี้นะครับพี่น้องสิ่งที่เขาสร้างวาทกรรมและกดขี่ด้วยความหวาดกลัวของผู้อภิชนได้เป็นจริงแล้วว่าก็คือผู้ดีมันจะต้องกลับไปเดินต่อพวกเราไม่ใช่กี่ข้อเราคือประชาชนที่จะมาเดินบนถนน ท้องถนนคืออะไรพี่น้อง ท้องถนนก็คือรัฐสภา คือหนทางที่จะเอาประเทศนี้ออกจากวิกฤต ด้วยแนวทางด้วยเสียงส่วนใหญ่ที่มาจากการเลือกตั้งของปวงชนชาวไทย หมดยุคสมัยแล้วนะครับพี่น้องและวันนี้นะครับ พวกเขาที่ได้ดาหน้ากันออกมานะครับ ท่านผอ.สมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรืองก็ได้บอกแล้วว่า รูปแบบมันไม่ต่างอันใดกันเลยกับสมัยก่อนที่มีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า เครือข่ายของอภิชน เครือข่ายของปัญญาชนชั้นกลาง นักศึกษาที่วันนี้ อาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลเคยบอกไว้ว่า มหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ประชาชนมีความรู้มีการศึกษาแต่เป็นเพียงสถานที่เลี้ยงเด็กอ่อนของชนชั้นกลางเท่านั้น มันอธิบายความบัดซบ ความถอยหลังความย่ำแย่ของระบบการศึกษาไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทยอยออกมาไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าของปวงชนชาวไทยแต่อธิบายว่าพวกเขากำลังแหกตาพวกเราเจ้าของแผ่นดิน เครือข่ายของชนชั้นสูงได้รวมตัวกันโดยแก่นกลางของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งโดยความหมายของพรรค หมายถึงประชาธิปไตยอำนาจของปวงชนชาวไทย แต่โดยความเป็นจริงเราจะเห็นว่าพรรคการเมืองครั้งนี้ไม่เคยชนะการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เขาเอาพวกผู้ดีที่แพ้การเลือกตั้งและควรที่จะไปอยู่ในตรอกซอกซอย ออกมาเดินบนถนนราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งนั้น เป็นเพียงแสดงออกทางสัญลักษณ์เท่านั้น นะครับเพราะว่าที่สุดแล้วธงนำและอุดมการณ์ของพวกเขาก็คือการเป็นผู้อนาธิปไตยเป็นปฏิปักษ์ประชาชน เป็นสงครามชนชั้นครับพี่น้อง ในวันนี้ การรวมตัวของพวกเขาช่างตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง กับการรวมตัวของพวกใครของพวกคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำได้ใช่ไหมครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าห้วงเวลาอันยากลำบากในเวลานี้ ในเรื่องการปลดปล่อยนักโทษการเมือง จะนำมาสู่รายละเอียด ที่ทำให้คนเสื้อแดง ให้ทำให้ฝ่ายประชาธิปไตย มีทัศนะแตกต่างกันในรายละเอียด แต่พี่น้องครับ มันก็เป็นเพียง สัญชาตญาณชั่วครู่ชั่วขณะ แน่นอนพวกเราที่เคยร่วมเป็นร่วมตายกัน ทุกวาระทุกเหตุการณ์หลายช่วงเวลา ถูกจับกุมคุมขังบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บเล็กน้อยและทุพพลภาพ ทั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทันที ที่จะมีการปลดปล่อยผู้ที่เข่นฆ่าสังหารพวกเราให้ไปสู่เสรีภาพ สัญชาตญาณรวมหมู่ของพวกเราที่ร่วมเป็นกันร่วมเป็นร่วมตายกันมา จึงไม่สามารถยอมรับได้ว่าจะให้ฆาตกรนั้นพ้นผิดพ้นมลทิน แต่เมื่อตั้งหลักไตร่ตรองแล้ว พี่น้องก็ต้องใช้สติ ใช้หลักของภารกิจ ที่เราได้ร่วมกันต่อสู้ และยังค้างคาอยู่ อย่าลืมนะครับพี่น้องว่า คนเสื้อแดง ที่ออกมาแล้วออกไปตกตายนั้น เขาออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและไม่ได้เขียนพินัยกรรมว่าให้เราล้างแค้นให้ เพราะฉะนั้น คงนำภารกิจที่สำคัญของเรา ก็คือ ทำสิ่งที่ เจตนารมณ์มุ่งหมายของพวกเขายังไม่บรรลุผล คือการที่ทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ พี่น้อง นี่คือยุคสมัยแห่งการปะทะทางชนชั้น ระหว่างผู้ดี ที่ได้ถูกไล่ต้อน เพราะไม่สามารถชนะเลือกตั้ง ให้ไปอยู่นอกซอกซอย และระหว่างเสียงส่วนใหญ่ ที่สนับสนุนตัวแทนของตัวเอง ให้ไปสู่รัฐสภา รัฐสภาที่กำลังเดินหน้าไปสู่การแก้ไขปัญหาและวิกฤตถึง เจ็ดแปด ปี ให้เป็นไปในแนวทาง ระบอบการปกครองประชาธิปไตย อันมีระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้นครับพี่น้องวันนี้จงพร้อมใจกันเดินออกสู่ท้องถนนและไม่ถอยหลังขึ้นสู่ตรอกซอกซอยที่เป็นอาคารครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
พี่น้อง ปรบมือดังๆครับ ให้กับอาจารย์ไม้หนึ่งครับพี่น้องครับ ครับผมครับพี่น้องครับนี่คือ นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่พวกเราชาวนักสู้ร่วมกันกลุ่มปริญญาหน้าศาลปวปพพช และก็สื่อทีวีดาวเทียมของภาคฝั่งเรา วันนี้หลอมรวม